ก็นี่เลยครับเนี่ยอ๋อ
คือผมพยายามที่จะลองชั่งดูผมไม่เคยแบบทำให้มันตรงสักที
ทำไมอ่ะ
มันตีลังกาทุกครั้งเลย
นี่
<laughs> นี่เหรอ
เนี่ย
อ่า
1 กิโลมันอยู่ฝั่งเนี้ย
อ่า
ถ้า15 กิโล20 กิโลมันอยู่ที่ของอะครับ
balance ไหมพี่ต้องใส่ของก่อนเหรอ
อ๋อมันต้องใส่ของก่อนนะครับ
เอาเดี๋ยวผมหยิบของใส่ให้ดูนะสมมุติว่าเราเอาของใส่เข้าไปตรงนี้
อ่ะ
เนี่ย อันนี้ประมาณเท่าไหร่กี่กิโล
ผมมองไม่เห็นนะดิ
มองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันอยู่ประมาณเนี้ยอันนี้ balance มันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อนี่
แต่มันมี
มันเล็กมาก
ใช่ครับมันมีหมุดทองเหลืองอยู่ตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยน่าจะ
คือหมุดทองเหลืองเนี่ยมันมีความหมายนะพี่
มันมีตัวเลขบอกอยู่ครับเนี่ย
แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ดูนะ เขาให้เอามือสัมผัสเอา
ดูได้นะถ้ามัน
เออ
<laughs> มือสัมผัสก็ไม่รู้หรอก
<laughs> เออ
เอาไปโชว์แล้วครับ
อืม
ใช้สมัยใหม่ดีกว่า
เออ